ออสาบายดีสาบายดีตอนขำเดิอทุกคนหลังจากที่เขาเล่ะมาเบิดมือเนาะก็คือเขาสิมากินเข่าหรือว่ากินอาหารแรงอยู่นี่อันนี้ก็เป็นสถา,านที่ท้องเทีย่ยวอีกคนหนึ่งก็คือเขาจะเปิดไปเนาะผูไดที่มาฝังกล่องกับอย่าลืมมาเดือ CC หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเปิดให้บริการแล้วค่ เส้าหา4ทุงกระ้อกชิ้เคยไหม เว้นกว่าหนีที่มันมีแสงอ่ะมันจะงามเป็นหนังสุมไปจ้าอยากมันได้ยินเสียงคนหรือเ่าพอเสียงหนังสุขไม่งี่ก็เจ้าเห็ุแบบเยือเคือนนี่เนาะ เย็นนะอ่ะมาพักผ่อนแบบว่าโบต้องเป้าอู้เย็นได้นอนพนอุ่งมวนเย็นจนหนาวไม่รันเจ้าบอกใครแบบโอ้ยเสี่ยวมายังเสือกุ้งผันวาเด้นี่จะเป็น ลงลุมลงลุมไมเปเบิ่งสถานที่ก่อนเปียกเนีเปียกเหรอทิพย,ย์อยากไหมหนาวหนาวมากสั้นจิ๊ๆเลยไปไปไทยพูดถ้า,าเดิเนไปหู้ยไอหน้มามึงรู้ไหเปียกอยี๊กเนี่ยเลยนี่ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าถ่าให้ดีก็คือต้องมาแสงหลายค่าน,นี่ก็ได้หน่อยนึงเนาะแซงแบบว่าประมาณตะเวนกําลังไก่ชิตกดินมันก็ที่งามกว่าส่วนโสนะใช้หกกันใหญ่เลยเดี๋ยวเขาถ่ายน้ำหลังตอนนี้กําลังเลือกเมนูอยู่คุน ยื้อที่เป็นตน้มยำเป็นสดมิดาลนะไใ,ใครกันนี่บ่ม้มกินดานกับแตม้มมะคุ้งมาแล้วจ้าซินดานที่น้องอันที่มีปาลาร้พริกน้ำเนาะอ,อันนี้ราค,คาแสนห้าสิบพันอันนี้จะเท่าไรวะโบได้เบิร์กา่ะค่นี่ซินดาน บรรยากาศมอเหมาะคือมันแบบเข้านั่งยืนริมหนัำตกหนังคนที่อินยูซนนุ่มกับพี่ไหนั่งแต่ต่อว่ามันคิอหนาวพดนั่งอย่นดีกันยังหนาวเพราะแห้งแหละมันได้แบบอัธราลดดีเนาะสุขเข้านั่งย่งนแล้วเนาะมาเดินจามีแต่สุมเข้าในหนังเคาะ ไม,มันกับผิดไหมคะแนนแจ้งแล้วทุกคนฝนโตกลินอีกแล้วจ้าเปิดออกมาหนาหงองเฮากะสีบาวาวปันไดเนาะมันเป็นป่าดอกตะเวนที่จริงทามายามมันบ่านกะสีงามอยู่ก็มีตลอดข้าเจ้ามาผักเต็มอยู่ฝัง อีกลงไปทางนี้คือกิ่งมันก็งามอยู่ในทางนา้ำมันนะเฮาต้องผักทางเทิงอ่ะเวลาเปิดประตูออกมาแล้วมันเสียนแต่ว่าในเทิงน่ะคือหองมันเต็มเนาะนี่อันนี้คือสุดสาวของเรานะคะอากาศไนยินเย็นทุกคนอากาศจะองศานพี่อากาศสิบแปดองศา,วงศาวรวมเมื่อคืนนี้มันก็มีเหตุเกิดขึ้นนี่ทุกคนแล้วเฮาก็คือจะมากินอาหารเสาร์อยู่น่เนาะเพ่นมีเลียงอาหารเสาร์ตอนเสาร์ อยู่ในบนผักเลยเดอ้ออันนี้เนาะนม่งใ่มีอย,ย๊ก็มีดีอันนี้แขกเขียนข้าวเจ้าไรแหงเนาะ,ะมีสลัดมีสปะเก็ตดี มีทัวไทยมานเนลี้ยคนอ่นคนคนจีนคนอย่างก็มาไหล เรลซานซิเทสตลาดบ้านเฮา้เราสดเไอเฮสี่้อาหารชาวเือเขายังเกี่ยวไปบนเที่ยวแล้วทุกคนนี่คือเป็นมือที่สองนะคะหลรงจากที่เดียวกับเัี่ยมือแลักคือมือ เพราะว่าทำมาสองหมื่นที้ผ่านไปเดีวขึ้นหนึ่มื่อขึนนี่มันก็เกิเดเหตุอะไรเราไม่รด้ที่แบบแบาที่แบบอโอเคขอบคุณค่ะที่เรากินแล้ว บริการดีจังเลยนะวันนี้เราจะไปสวนผักแต่ว่าฟก็ดีดีทุกคนตื่นมากโอเคทุกคนหลังจากที่เขากินเขาเ้าแลว้วเขาคือสิไปต่อเขาก็สิแบบว่าไปไป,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 ลไปเลาะด้วยแบบนี้เนาะไปสวนผักไปตาก <c oughs> เพราะฉะนันคลิปนี้ก็คือศิลาเลยรือพอกันคลิปหน้าได้ <c oughs> อันนี้ทายไว้ยังเจมื้อคืนแล้วมันก็อาจจะบอกค่อยสนิมีสาระไปเลยัวนาัน <c oughs> <c oughs>